ต่อมาครับค่ากลางค่าที่สองที่พวกเราจะต้องรู้จักครับก็คือค่ากลางที่เรียกว่ามัธยฐานครับมัธยฐานครับก็คือข้อมูลตัวที่ มีตำแหน่งอยู่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดครับเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ปกติเราจะเรียงจากน้อยไปมากเนาะอ่า เพราะฉะนั้นข้อมูล <coughs> ตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับเราจะเรียกมันว่ามัธยฐานนะครับอย่างรูปนี้นะครับ อีตาคนนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งมัธยฐานครับ <coughs> อ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นการหานะครับอ่า การหามัธยฐานนะครับก็จะมีขั้นตอนหลักๆนะครับจริงๆแล้วเราหามาตอนที่เราทำ box plot มาแล้วนะครับครูค่อนข้างจะไปเร็วนิดนึงก็คือหาควอไทล์ที่สองนั่นแหละนะครับแต่มัธยฐานมันจะหยาบกว่าหยาบกว่าควอไทล์ตรงที่ควอไทล์มันแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนนึกออกไหมครับถ้าครูมีข้อมูลเท่ากันยาวเท่ากันนะครับ อ่า มี จุดเริ่มต้นกับจุดปลายเท่ากันนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นควอไทล์ครับมันจะมีควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองควอไทล์ที่สามใช่ไหมครับหลักการนี้มันจะแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน นักเรียนหน้าจอครูยังดิ้นอยู่ไหมครับ อ่ะดิ้นแล้วเนาะ ส่วนนะครับมัธยฐานครับจะตรงกับตำแหน่งที่ควอไทล์ที่สองครับโดยที่ เอ็ม ดี ตัวนี้จะแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันเห็นไหมครับหยาบกว่าเนาะเพราะแบ่งข้อมูลออกเป็นสองซีกซีกที่น้อยกว่ามัธยฐานกับซีกที่มากกว่ามัธยฐานแต่ควอไทล์ครับแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นหลักการในการหาครับในกรณีที่ข้อมูลของเราไม่ได้แจกแจงความถี่ครับเป็นข้อมูลที่อ่าเป็นข้อมูลดิบหรือเป็นข้อมูลที่อ่าเกิดขึ้นจากการนับเฉยๆนะครับหรือสังเกตเฉยๆเราก็จะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ครูจะ บังคับให้พวกเราเรียงจากน้อยไปมากนะครับเพื่อให้เป็นหลักการเดียวกันนะครับจากนั้นหาตำแหน่งของมัธยฐานครับตำแหน่งของมัธยฐานก็คือตำแหน่งที่ n บวกหนึ่งส่วนสองครับตำแหน่งของมัธยฐานนะครับคือตำแหน่งที่ n บวกหนึ่งส่วนสองครับ อ่า เราก็จะได้ค่ามัธยฐานคือ เอ็ม ดี ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ตำแหน่งของข้อมูลที่ n บวกหนึ่งส่วนสองนะครับเมื่อข้อมูลนั้นเราได้ออกมาเป็นจำนวนเต็มนะครับค่าตำแหน่งเป็นจำนวนเต็มแต่ค่าตำแหน่งที่มันไม่ได้เป็นจำนวนเต็มมันอยู่ระหว่างนะครับเราก็ต้องมีการเกลี่ยหรือเฉลี่ยค่านั่นเองนะครับแต่มันจะง่ายตรงที่มันบวกกันและหารสองได้เลยนะครับ อ่ะลองมาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างแรกครับข้อ A ครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรียงลำดับข้อมูลเนาะเรียงลำดับข้อมูลครับก็จะมีสิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดถูกไหมครับมีห้าตัวเนาะตำแหน่งของ เอ็ม ดี ครับข้อมูลเรามีทั้งหมดห้าตัวนะครับตำแหน่งของ เอ็ม ดี ก็จะกลายเป็นห้าบวกหนึ่งส่วนสองครับก็คือตำแหน่งที่สามนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สามอยู่ไหนก็คือตัวนี้ครับ เอ็ม ดี ก็จะเท่ากับสิบห้าครับง่ายๆแค่นี้เองนี่เป็นโจทย์อนุบาลนะครับ อนุบาล ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อมาครับ เรามาดู ข้อ B นะครับ ข้อ B ก็เหมือนเดิมครับ เรียงลำดับข้อมูลเนาะ มีหกสิบ หกสิบ มีทั้งหมดอยู่สามตัวนะครับ มีหกสิบเอ็ด มีหกสิบสอง มีหกสิบสาม สองตัวครับ แล้วก็มีหกสิบหกครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาหาตำแหน่งของ เอ็ม ดี ครับ ข้อมูลมีทั้งหมดอยู่แปดตัวเนาะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ เอ็ม ดี คือตำแหน่งที่แปดบวกหนึ่งส่วนสองครับ ก็คือตำแหน่งที่ สี่จุดห้า ครับ แสดงว่า เอ็ม ดี ของเรานะครับ มีค่าอยู่ระหว่างตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างตำแหน่งที่ สี่ กับตำแหน่งที่ห้าถูกไหมครับ เพราะตำแหน่งที่ สี่จุดห้า จะอยู่กึ่งกลางระหว่างตำแหน่งที่สี่ กับตำแหน่งที่ห้าเนาะ ในขณะที่เมื่อกี้นะครับ มันตรงกับตำแหน่งที่สามพอดีนะครับ เราก็ตอบได้เลยเนาะ แต่กรณีนี้ครับ เอ็ม ดี ต้องเกิดการเฉลี่ยเกิดขึ้นระหว่างข้อมูลในตำแหน่งที่สี่ กับตำแหน่งที่ห้าครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม ดี ของครูก็จะคำนวณได้จากเอา หกสิบเอ็ด บวก หกสิบสอง หารด้วยสองครับ ก็จะได้มาเป็น หกสิบเอ็ดจุดห้า ครับ อ่า เอ็ม ดี จะไม่ใช่ตัวข้อมูลที่อยู่ในชุดนั้นนะครับ มันเป็นแค่เป็นเพียงแค่ตำแหน่งของข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งที่ สี่จุดห้า นั่นเองนะครับ <coughs> อ่ะข้อสามทำเองครับ ข้อสามกับสี่ทำเองครับ เอ้ยไม่ใช่ข้อสามกับสี่ ข้อ C กับข้อ D ทำเองครับ ใครเสร็จแล้วยกมือครับ ง่ายๆเฮ้ยนักเรียนขอโทษ ข้อ C เครื่องหมายลบมันหายไปหรือเปล่า นักเรียนเครื่องหมายลบในข้อ C ของนักเรียนมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
อ่า โอเค งั้นขอแก้โจทย์นิดนึงนะครับ เครื่องหมายมันหายไป ขอโทษครับ ลบ ลบ นี่ไหนอีก แล้วก็ลบสามนะครับ ลบหนึ่ง ลบสอง แล้วก็ ลบสี่ครับ อ่า เติมเครื่องหมายลบเข้าไปนิดนึงครับ เติมเข้าเครื่องหมายลบเข้าไปที่ตำแหน่งต่อไปนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่สอง สี่ หกตัวนะครับ อ่า โอเคนะครับ มาดูเฉลยครับ เฉลยของข้อ C นะครับ อ่า ตำแหน่งของ เอ็ม ดี คือตำแหน่งที่ หกจุดห้า เนาะ เพราะฉะนั้น เอ็ม ดี จะอยู่ระหว่างข้อมูลในตำแหน่งที่ หก กับตำแหน่งที่ เอ่อ ตำแหน่งที่ หก กับตำแหน่งที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งจะได้ เอ็ม ดี เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วนข้อ D dog ครับ ตำแหน่งของ เอ็ม ดี จะลงล็อกตำแหน่งที่ สาม พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ เอ็ม ดี เป็น สามจุดเจ็ด ครับ นี่คือค่ากลางของข้อมูลเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับ ที่ค่ากลางของข้อมูลของเราจะไม่ใช่ ข้อมูลที่อยู่ในชุดนั้น ยกตัวอย่างเช่น ข้อ C ครับ จะสังเกตเห็นว่า ศูนย์จุดห้า ไม่ได้อยู่ในข้อมูลชุดนี้เลยนะครับ เอ็ม ดี เป็นเพียงข้อมูลสมมุตินะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเอาไม้ไปปักในตำแหน่งเนี่ยครับ มันจะกั้นข้อมูลออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันแค่นั้นเองนะครับ อ่าต่อมาครับมาดูกรณีที่อ่ามัดอ่าเป็นการหาค่ามัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะครับ เคสแรกครับเป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แล้วครับ แต่ข้อมูลของเราไม่ได้แบ่งข้อมูลเป็นช่วงครับ หรือไม่มีอันตรภาคชั้นนั่นเองครับ <coughs> จริงๆแล้วมันก็คือ ข้อมูลซ้ำๆกันถูกไหมครับ ถ้าข้อมูลไม่ได้เป็นอันตรภาคชั้นเนาะอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ แบบนี้เนาะ มันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่ามีศูนย์ทั้งหมดสองตัว มีหนึ่งทั้งหมดอยู่แปดตัวถูกไหมครับ แล้วก็มีสองอยู่ทั้งหมดห้าตัว มันคือข้อมูลที่มีการนับความถี่แล้วนะครับ และความถี่ของข้อมูลของเรามันมีค่าซ้ำๆกันเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการแจกแจงความถี่เบื้องต้นครับ แสดงว่าค่าที่เป็นไปได้ของข้อมูลไม่ได้เยอะ แต่มันมีค่าซ้ำๆกันนะครับ อาจจะเก็บมาจากร้อยคนแต่ร้อยคนเนี่ยมีค่าตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึงสี่แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการของเราคือเราจะใช้วิธีการหาสิ่งที่เรียกว่าความถี่สะสมครับ แล้วก็พอเราหาความถี่สะสมครับ มันก็เหมือนกับเอาข้อมูลมาเรียงกัน เอาลบหนึ่งหนึ่งตัวศูนย์สองตัวนะครับ ปกติเราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้วิธีเดิมเนาะ มันคือ ลบหนึ่งแล้วก็มีศูนย์สองตัวถูกไหมครับ แล้วก็มีหนึ่งอีกแปดตัวถูกไหมครับ จะสังเกตว่ามันคือเรียงกันแบบนี้แหละนะครับ แล้วเราก็ไปหาตำแหน่งที่มันอยู่ตรงกลางก็คือตำแหน่งที่ n บวกหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ ถ้าตำแหน่งที่ n บวกหนึ่งส่วนสองอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็จะสามารถบอกได้ว่า ค่าของมันมีค่าเท่าไหร่นั่นเอง ใครมีอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ใครเปิดไมค์หรือเปล่าลูก ใครเปิดไมค์หรือเปล่าเมื่อกี้ หรือว่าสัญญาณแทรกเฉยๆอ่ะ มาครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำนะครับสำหรับกรณีที่ข้อมูลของเรานะครับ เป็นตารางแจกแจงความถี่แบบไม่มีอันตรภาคชั้นนะครับ เราก็จะต้องหาสิ่งที่เรียกว่าความถี่สะสมนะครับ มาหาความถี่สะสมครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สาม สิบเอ็ด สิบหกนะครับ ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดครับ แสดงว่าข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเอ็ด ตัวครับ ครูก็จะหาสิ่งที่เรียกว่าตำแหน่งครับ ตำแหน่งของมัธยฐานครับ หรือ มีเดียนของเราหรือ เอ็ม ดี ของเรานะครับ คือตำแหน่งนี้ครับ คือตำแหน่งที่ ยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมครับ ก็คือตำแหน่งที่ สิบเอ็ด นั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ เอ็ม ดี เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อมูลตำแหน่งที่ สิบเอ็ด อยู่ตรงไหนอะ เอ็ม ดี ของเราเป็นอะไรครับ อ่าเปิดไมค์ตอบเลยลูก ทำไมต้องชอบพิมพ์แชทเนี่ย
หนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่เขียนในแชมป์กาย
หนึ่งค่ะ
อ่าหนึ่งนะครับหนึ่งทำไมถึงคิดว่าเป็นหนึ่งเพราะเราก็จะดูตรงนี้ครับความถี่สะสมมันจะบอกตำแหน่งที่ของข้อมูลไปโดยปริยายถูกไหมครับนั่นหมายความว่าข้อมูลตำแหน่งที่สามครับ ก็คือ อยู่ในนี้ครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตัวนี้ถูกไหมครับข้อมูลตำแหน่งที่สิบเอ็ดครับคือตัวนี้ครับ อ่า และไม่ได้หมายความแค่ตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะครับตำแหน่งที่สิบเอ็ด ล่นลงไปจนถึงตำแหน่งที่สี่เห็นไหมครับตำแหน่งที่สี่ถึงสิบเอ็ดจะมีค่าเท่ากับ นะครับตัวนี้นะ ข้อมูลครับ ข้อมูล ตำแหน่ง ที่ สี่ถึงสิบเอ็ด คือ อีกหนึ่งตัวนี้ครับ เพราะว่าเลขสิบเอ็ดตัวนี้จะบอกว่า มันคือข้อมูลตำแหน่งสุดท้ายที่เราอ่านค่าได้ถูกไหมครับในชั้นนี้เนาะเพราะฉะนั้น เอ็ม ดี ของเราก็จะตอบเท่ากับหนึ่งครับ อ่าพอเข้าใจเนาะอันนี้เป็นวิธีการหา เอ็ม ดี นะครับง่ายๆเนาะ อ่ะต่อมาครับ <coughs> มาดูข้อ B บ้างครับ เหมือนเดิมครับหาความถี่สะสมครับความถี่สะสมของเรามี สาม แปดนะครับ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบหกแล้วก็สี่สิบถูกไหมครับ ตำแหน่งครับ ของ เอ็ม ดี ครับ ก็คือตำแหน่งนี้ครับคือตำแหน่งที่ สี่สิบบวกหนึ่งหารด้วยสองครับก็คือตำแหน่งที่ ยี่สิบจุดห้า ครับ อ้าวอยู่ตำแหน่งที่ ยี่สิบจุดห้า ครับ ความหมายของมันคืออะไรครับมันก็จะมีการเรียงข้อมูลครับแปด สามตัวเนาะแปดมีทั้งหมดสามตัวถูกไหมครับ แปด สามตัวแล้วมันก็จะ ข้อมูลในตำแหน่งที่ยี่สิบครับมันคือสิบห้าถูกไหมลูก อันนี้คือตำแหน่งที่ยี่สิบครับ ตอนยี่สิบ ถามว่าตำแหน่งที่ยี่สิบเอ็ดคืออะไรครับ ตำแหน่งที่ยี่สิบเอ็ดคืออะไร
ยี่สิบครับ
ตำแหน่งที่ยี่สิบเอ็ดคือยี่สิบครับ อันนี้คือ ตำแหน่งที่ยี่สิบเอ็ดถูกไหมครับแล้วมันก็จะเกิดยี่สิบซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งสุดท้ายก็คือสามสิบถูกไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งอื่นๆเราไม่ได้สนใจเลยสนใจแค่สองตำแหน่งครับคือตำแหน่งที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดครับเพราะเรารู้ว่ามัธยฐานของเราอยู่ในนี้ครับ เอ็ม ดี ของเราอยู่กึ่งกลางระหว่างสิบห้ากับยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นครับ เอ็ม ดี ของครูก็จะเท่ากับสิบห้าบวกยี่สิบหารด้วยสองครับก็คือได้ออกมาเป็น สิบเจ็ดจุดห้า ครับ อ่าต่อมาครับ ข้อ C ครับ ข้อ C ทำเอง ได้คำตอบแล้วบอกครับ
A few moments later.
เออนักเรียนข้อเมื่อกี้นะครับ ข้อเมื่อกี้ครูลืมใส่หน่วยไปเนาะ ข้อเมื่อกี้นะครับนักเรียนต้องตอบหน่วยด้วยนะครับ เพราะว่าข้อนี้เป็นหน่วยของมันเป็นคะแนนนะครับ อย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะครับ ข้อ B นะครับ อ่าเมื่อกี้เห็นข้อ C มีหลายคนเสร็จแล้วนะครับ เอ้ยหลายคนว่ะ <laughs> เน่ๆคนเดียวหลอนละ มีความเร่งนักเรียนเล็กๆว่านักเรียนเสร็จแล้วเสร็จแล้วอย่างเงี้ย การยนัทจากสีได้คำตอบเป็นเท่าไหร่จ๊ะคุณสวย
หนูได้หกสิบค่ะ
อ่าโอเคครับสองคนที่เหลือครับที่ดีกับ คำมูงได้เท่าไหร่ มันก็ต้องอ่านนามสกุลไหมเนี่ยเป็นครูสมัยเก่า
เท่ากันค่ะ
ได้เท่ากันใช่ไหม
เท่ากันค่ะ
โอเคดีมากครับคำตอบคือได้หกสิบนะลูกเนาะข้อนี้จริงๆเราต้องคิดความถี่สะสมจากชั้นล่างขึ้นไปข้างบนถูกไหมครับเพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยสลับนิดนึงนะครับก็คือเรียงจากมากไปน้อยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ชัวร์นะครับก็คือใช้วิธีการอ่า อ่าใช้วิธีการดูจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนจะง่ายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งของ เอ็ม ดี คือตำแหน่งที่ สามสิบห้าจุดห้า ครับ แล้ว ตำแหน่งที่สามสิบคือสี่สิบเก้าถูกไหมครับ ตำแหน่งที่สามสิบคือสี่สิบเก้าตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบสามอยู่ในนี้ครับคือหกสิบเนาะมันก็เลยทำให้ เอ็ม ดี เท่ากับหกสิบนั่นเองนะครับ โอเค อย่าลืมหน่วยนะครับอันไหนที่ข้อมูลตัวไหนที่มีหน่วยเราก็ใส่หน่วยได้เลยนะครับ ต่อมาครับ ข้อมูลเป็นตารางความถี่ครับและก็มีการแบ่งข้อมูลเป็นช่วงด้วยครับ อ่าหรือพูดง่ายๆก็คือมีอันตรภาคชั้นนะครับถ้ากรณีที่มีอันตรภาคชั้นนะครับอันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็ทำเหมือนเดิมครับหาความถี่สะสมครับ หาตำแหน่งของมัธยฐานครับ ว่าตำแหน่งของมัธยฐานคือตำแหน่งที่ n ส่วนสองครับเอ๊ะทำไมถึงต้องเป็น n ส่วนสองเนาะอันนี้เป็นตำแหน่งเนื่องจากข้อมูลของเรานะครับมันเป็นชั้นเนาะ พอมันเป็นชั้นปุ๊บนะครับเราไม่ทราบได้เลยว่าตำแหน่งที่ n ส่วนสองหรือ n บวกหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่กันแน่นะครับแต่เราจะใช้วิธีการหาสิ่งที่เรียกว่า median class หรือชั้นมัธยฐานนะครับชั้นมัธยฐานหรือ median class นะครับ ก็คือชั้นที่มีข้อมูลในตำแหน่งที่ n ส่วนสองครับ คือชั้นที่มีข้อมูลในตำแหน่งที่ n ส่วนสองอยู่ในนั้นนะครับ เราจะเรียกชั้นนั้นว่าชั้นมัธยฐานนะครับอ่าเป็นการเหมือนเดิมครับ เหมือนกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลยครับ เป็นการหาค่า เอ็ม ดี นะครับ แต่เป็น เอ็ม ดี แบบคล้ายๆกับประมาณแต่ไม่ประมาณนะครับ เดี๋ยวลองมาดูสูตรนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม ดี อ่าในตารางแจกแจงความถี่แบบเมนตรภาคชั้นนะครับ เราจะใช้สูตรนี้ครับ เอ็ม ดี เท่ากับขอบล่างครับของข้อมูลชุดนั้นนะครับอ่าเขียนติดครูให้คำอธิบายไว้ในชีตเรียบร้อยแล้วนะครับ L คือขอบล่างเนาะ N ส่วนสองก็คือข้อมูลในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งมัธยฐานนะครับ ลบ sum เอฟ แอล นะครับ ก็คือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นมัธยฐาน แล้วก็ข้างล่างหารด้วย เอฟ เอ็ม แล้วก็คูณกับ ไอ เอ็ม ดี ก็คือความกว้างของชั้นมัธยฐานนะครับ ลองมาดูโจทย์เนาะ เดี๋ยวเราไปทำความคุ้นชินกับที่มาของสูตรจากวิธีกราฟนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมสูตรนี้ถึงต้องเกิดขึ้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ลองไปดูในโจทย์ครับ <coughs> ค่ามัธยฐานเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหาความถี่สะสมครับ ความถี่สะสมนะครับ ก็จะเท่ากับ เจ็ด สิบห้า ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง แล้วก็ห้าสิบครับตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่ห้าสิบส่วนสองก็จะเท่ากับยี่สิบห้าถูกไหมครับ อยู่ในชั้นไหนครับ ยี่สิบห้ามันไปอยู่ในชั้นนี้เนาะยี่สิบห้านะครับ อยู่ในชั้น สิบสองถึงสิบสี่ครับชั้นนี้เราเรียกมันว่าชั้น เอ็ม ดี class ใช่ไหมครับ หรือชั้นมัธยฐานนั่นเองนะครับ เอ็ม ดี class นะครับ อยู่ในชั้น อยู่ในชั้น สิบสองถึงสิบสี่ นะครับ ข้อมูลตัวที่ ยี่สิบห้า นะครับ อยู่ในชั้น สิบสองถึงสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำความเข้าใจกับสูตรเนาะครูก็จะหาค่า เอ็ม ดี จากสูตรนี้ครับ จาก เอ็ม ดี ครับ มีค่าเท่ากับ L ครับ บวกกับนะครับ N ส่วนสองลบ sum เอฟ แอล ครับ ทั้งหมดหารด้วย F ของ เอ็ม ดี ครับ แล้วก็คูณกับ I ของ เอ็ม ดี ครับนะเราจะใช้สูตรนี้นะครับ เรามาดูทีละตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับ จะได้ครับ เอ็ม ดี ของเรานะครับ คือสิ่งที่เราต้องหาเนาะ L คือขอบล่างของชั้นมัธยฐานครับ ขอบล่างของชั้นมัธยฐานก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า ถูกไหมครับ ขอบล่างของชั้นมัธยฐานนะครับ ก็จะเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อมาครับ n ส่วนสองครับ n ส่วนสองก็คือ ยี่สิบห้า ครับ อ่า n ส่วนสองที่เราหาไปเมื่อกี้นะครับ n ส่วนสองคือค่านี้เนาะ ต่อมาครับ sum เอฟ แอล ครับ คือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นมัธยฐานครับ ความถี่สะสมก่อนถึงชั้นมัธยฐานครับ จากสูตรนี้มันก็คือ ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ มันคือ ยี่สิบสี่ ครับ คือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นมัธยฐานครับ นะเพราะอะไรครับ มันกำลังตัดตอนครับ เรากำลังจะไปดูแค่ในชั้นมัธยฐานเนาะ แล้วก็หารด้วยครับ ความถี่ของชั้นมัธยฐานครับ ก็คือ สิบแปด ครับ ความถี่ของชั้นมัธยฐานนะครับ คือ สิบแปด ตัวนี้เนาะ คือ เอฟ เอ็ม ดี ครับ และสุดท้ายครับ นำข้อมูลส่วนนี้นะครับ ไปคูณอยู่กับ ไอ เอ็ม ดี ก็คือความกว้างของชั้นมัธยฐานนะครับ ก็จะเท่ากับ สาม ครับ นี่คือองค์ประกอบที่สำคัญสำคัญในการคำนวณหาค่า เอ็ม ดี ครับ ในกรณีที่ข้อมูลของเราเป็นตารางแจกแจงความถี่แบบมีอันตรภาคชั้นนะครับ ตอนนี้ครูคำนวณแล้วมันจะได้เป็นค่าประมาณนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ครับ อ่า ก็จะเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ครับ ดังนั้นครับ เอ็ม ดี ของเราก็จะมีค่าประมาณ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ครับ อ่า ให้ทำความคุ้นชินกับ อ่า ให้ทำความคุ้นชินกับสูตรก่อนนะครับ เดี๋ยวที่มาเดี๋ยวจะให้ไปเจอตอนที่เราทำเรื่องของการหาค่า เอ็ม ดี จากกราฟนะครับ มันจะเห็น อ่า ที่มาของสูตรนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ <coughs> สูตรนี้ไม่น่าจะจำยากนะ ลอง ลองดูนะครับ ลองหาวิธีการในการจำเนาะ อย่าไปปนกับสูตรตรีโกณนะครับ มห้านี่สูตรเยอะจังเลยเนาะ อ่า อ่า ไปแล้วนะครับ ทีนี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงครับ ในขั้นตอนที่สามลูกหลังจากเราหาตำแหน่งที่ n ส่วนสองได้แล้วนั้นนะครับ ถ้า n ส่วนสองนะครับ มันไปเท่ากับความถี่สะสมของชั้นใดนะครับ n ส่วนสองมันมีค่าเท่ากับความถี่สะสมของชั้นใด n บวกหนึ่งส่วนสองมันก็คือจุดกึ่งกลางระหว่างค่านั้นกับขอบล่างของชั้นถัดไปถูกไหมครับสมมุตินะ สมมุติว่าชั้นแรกของเราคือ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สอง ชั้นต่อมาเป็น เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ สี่ อ่าเราหา f ได้เท่ากับ a กับ b เนาะอ่า f ได้เป็นอ่า c กับ d อย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าครูหาแล้วนะครับครูหา n ส่วนสองครับ n ส่วนสองแล้วปรากฏว่าได้เท่ากับ c ครับ ถ้าครูหา n ส่วนสองแล้วได้เท่ากับ c มันก็คือค่าตัวเลขตัวนี้เนาะความถี่สะสม นั่นหมายความว่าข้อมูลตัวที่ n บวกหนึ่งส่วนสองอยู่ตรงไหนครับ มันก็ต้องเกิดการเฉลี่ยเกิดขึ้นระหว่างนะครับ ค่า เอ็กซ์ สอง กับ เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ถูกไหมครับ ต้องมีการเฉลี่ยกันถูกไหมมันคืออะไรครับ มันก็คือค่ากึ่งกลางระหว่างขอบบนของชั้น เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สอง กับขอบล่างของชั้น เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ สี่ จริงๆแล้วมันก็คือค่าขอบบนของชั้น เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สอง นั่นเองถูกไหมครับ ถ้าเรากรณีที่เราเจอความถี่สะสมเท่ากับค่าตัวนี้นะครับลองไปดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่ครูพูดถึงคือตัวอย่างในข้อ B ครับ ลองหาความถี่สะสมดูครับ ความถี่สะสมของข้อ B ครับ จะได้เป็น สี่ สิบ ยี่สิบ สามสิบสอง แล้วก็ สี่สิบ ครับ ตำแหน่งครับ สี่สิบส่วนสองครับ เท่ากับ ยี่สิบ ครับอ่าปรากฏว่าเท่ากับ ยี่สิบ ลูก เท่ากับ ยี่สิบ มันดันไปตรงกับ มันดันไปตรงกับความถี่สะสมของชั้นนี้ครับ ยี่สิบ นะ มันไปตรงกับความถี่สะสมของชั้นนี้เนาะ เพราะฉะนั้นครับ ดังนั้นนะครับ เอ็ม ดี ครับ คือขอบบนครับ ของชั้น สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ครับ เพราะฉะนั้นครับ เอ็ม ดี ครับ ก็จะเท่ากับ สี่สิบจุดห้า ครับ เพราะว่าเวลาเราหาตำแหน่งของมัธยฐาน เราจะหาค่ามัธยฐานเนี่ยนะครับ ตำแหน่งของมันคือตำแหน่งที่ n บวกหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่กึ่งกลางระหว่างข้อมูลในตำแหน่งที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ก็คือตำแหน่งที่ ยี่สิบจุดห้า ถูกไหมลูก ตำแหน่งที่ ยี่สิบจุดห้า คิดยังไงอ่ะ ก็ต้องเป็นค่าเฉลี่ยระหว่าง สี่สิบ ตัวนี้กับ สี่สิบเอ็ด ตัวนี้ถูกไหมลูก อ่า ในมโนคติของมันเนาะ มันก็เป็นการเกลี่ยกันครับ สี่สิบ บวก สี่สิบเอ็ด หารด้วยสอง คำตอบก็คือ สี่สิบจุดห้า ครับ ซึ่งมันจะไปเท่ากับขอบบนของชั้นที่เป็นชั้นมัธยฐานทันทีครับ อ่าข้อ C ทำเองครับ
Twelve seconds later.
อ่า ปอนได้เท่าไหร่ลูก อ่ามาพร้อมกันเลย
ได้ แบบประมาณนะครับ
ครับผม
ร้อยสิบจุด เจ็ดสามห้าครับ
อ่านะครับเราจะได้ตัวเลขนี้นะครับประมาณ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ดสี่ เนาะถ้าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ อ่าทีนี้ต่อมาครับเรามาดูข้อตัวอย่างในข้อ D ครับใครที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวครูจะโยน teaching paper ให้เหมือนเดิมนะครับข้อ D ครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าข้อ D เป็นอันตรภาคชั้นเปิดครับ ตารางความถี่ครับ เป็น อันตรภาค ชั้นเปิด จำได้ไหมตอนที่ตารางความถี่ของเราเป็นอันตรภาคชั้นเปิดในกรณีที่เราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยไม่ยอมรับครับหาไม่ได้เพราะเราหาจุดกึ่งกลางของมันไม่ได้ถูกไหมครับแต่สำหรับมัธยฐานครับหาได้เหตุผลที่หาได้เพราะอะไรครับเพราะเราไปสนใจตำแหน่งของข้อมูลที่อยู่ตรงกลางครับซึ่งมันจะเปิดหัวเปิดตูดยังไงฉันไม่สนใจทั้งสิ้นฉันสนใจแค่ว่าตรงกลางมันคืออะไรแค่นั้นเองนะครับนี่คือความดีงามของ เอ็ม ดี ครับเราสามารถหาได้ไม่ว่าข้อมูลของเราจะเป็นข้อมูลที่เป็นตารางแจกแจงความถี่แบบเปิดหัวหรือเปิดท้ายก็ได้นะครับเราก็ยังคงทำด้วยกระบวนการเดิมครับก็คือหาความถี่สะสมครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับ เอ็ม ดี จะไม่เกิดขึ้นในชั้นแรกหรือชั้นสุดท้ายแต่มันจะอยู่ในชั้นกลางๆถูกไหมครับ เราก็จะเริ่มนะครับหาความถี่สะสมครับของข้อมูลชุดนี้นะครับชุดแรก สาม แปด ยี่สิบสาม หกสิบห้า เก้าสิบสองแล้วก็หนึ่งร้อยครับ อ่า ตำแหน่งครับ ที่ หนึ่งร้อยส่วนสองครับก็คือตำแหน่งที่ห้าสิบเนาะตำแหน่งที่ห้าสิบอยู่ในชั้นไหนครับ ตำแหน่งที่ห้าสิบก็คือชั้นที่ข้อมูลในตำแหน่งที่ยี่สิบสี่จนถึงหกสิบห้าถูกไหมครับก็คือชั้นนี้ครับ อ่าเพราะฉะนั้นค่าตรงนี้นะครับ เอ็ม ดี อยู่ในนี้แน่นอนครับ เอ็ม ดี จะอยู่ในนี้เนาะเพราะฉะนั้นครูก็อ้างจากสูตรเลยครับ จาก เอ็ม ดี ครับจะมีค่าเท่ากับ L บวก N ส่วนสองลบ sum เอฟ แอล นะครับทั้งหมดหารด้วย F ของ เอ็ม ดี ครับทั้งหมดคูณด้วย I ของ เอ็ม ดี ครับ จะได้ครับ แทนค่าเลยครับ เอ็ม ดี เท่ากับ L ก็คือ หกสิบห้าจุดห้า ครับ สังเกตนะครับ ชั้นมัธยฐานของเรานะครับไม่ได้อยู่ในชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายนะครับไม่อยู่ในชั้นที่มันเป็นอันตรภาคชั้นเปิดเนาะเพราะฉะนั้นมันเลยไม่กระทบนะครับ บวกกับ n ส่วนสองครับของเรา n ส่วนสองคือห้าสิบเนาะลบ sum เอฟ แอล ครับก็คือ ยี่สิบ สาม หารด้วย เอฟ เอ็ม ดี ครับก็คือ สี่สิบสอง ครับ ทั้งหมดคูณด้วย I ก็คือ สิบ ครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ I เป็น สาม ครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม ดี ของเราก็จะมีค่าประมาณ หกสิบห้าจุดห้า บวกกับ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดสี่สาม ครับ หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ดังนั้นครับ เอ็ม ดี ก็จะมีค่าประมาณนะครับ หกสิบเจ็ดจุดสี่สาม กิโลกรัมครับ ยังคงใช้สูตรเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตารางแจกแจงความถี่แบบมีอันตรภาคชั้นและอันตรภาคชั้นเป็นอันตรภาคชั้นเปิดนะครับ เราสามารถที่จะหา เอ็ม ดี ได้ เพราะว่าเราไปสนใจข้อมูลที่อยู่ตรงกลางเมื่อเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย เพราะฉะนั้นข้อมูลในส่วนหัวกับท้ายที่มันเปิดอยู่ไม่ได้มีผลต่อ เอ็ม ดี นะครับ ก็ยังคงหาได้เนาะ ครูฝากพวกเราไปทำข้อห้านะครับหนึ่งข้อ เอ้ยเขาใช้ข้อห้าข้อ E นะครับหนึ่งข้อเนาะ ก่อนที่จะหมดคาบนะครับ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตออกจากซูมก่อนนะครับ เดี๋ยวครูบอกเฉลยไว้ก่อนนะครับ ข้อ E ครับคำตอบของข้อ E คิดเหมือนกันเนาะเราจะได้ เอ็ม ดี นะครับ มีค่าประมาณนะครับ สี่สิบสี่จุดห้าหก ปีครับ ฝากไปคิดต่อนะครับฝากไปเขียนแสดงวิธีทำเนาะ อ่าโอเคครับ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ